สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับยุทธโครงการ2นะครับ แปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่ประทับใจมากเลยที่ว่าผมตั้งใจทำมา แปลงนี้ราดวันที่ 5 มิถุนายน 2564 นะครับ ก็คือเราฉีดทางใบ4ครั้งโดยสารของสู่สารของเราเองนะครับ อันนี้อายุข้อครบ 1 เดือนพอดีวันนี้เลยนะครับ ที่เราราดสาร4ครั้ง แล้วมันจะฝนมันจะตก ตกหยุดหยุด เราก็เลย ใช้ตอนเปิดตาเราก็จะใช้เจอมิเนตครึ่งลิตร กับ 10 52 17 2 กิโล แล้วก็มารอบเปิดตารอบแรก ผมจะใช้เจอมิเนตครึ่งลิตร แล้วก็อีก 5 วัน ผมก็จะมาดูงาน ผมก็จะลดเหลือเจอมิเนตครึ่งขวดคือ 250 ซีซี กับ 10 52 17 2 กิโล มาครบคอร์สเมื่อวานนี้ผมใช้สูตร1+1ครับ คือ 6 20 1 กิโล กับ 10 52 17 1 กิโล ซิงค์ยังไม่ได้ลงครับเมกะซิงค์แล้วก็ค่าแมลงปกติครับ แล้วคราวนี้มันออกมาขนาดนี้แล้ว ผมก็จะวางแผนว่าอีกสัก 3-4 วันนะครับ ผมจะมาฉีด1+1อีกสักรอบก็คือเก็บงานนะครับ เพราะว่าพวก ขิงพวกนี้มันจะได้หลุดออกมานะฮะพวกหมวกพวกอะไรนะครับเนี่ย เราจะได้เก็บงานตัวนี้นะครับ โดยที่ผมจะใช้6 20ครึ่งกิโล เก็บงานแล้วก็10 52 17 1กิโลครึ่ง แล้วก็จะเติมเมกะซิงค์เพื่อความสดของดอก ครึ่งถุงก็คือขีดครึ่ง แล้วก็ตามด้วยโบโลแคลเพื่อให้มันช่ออ้วนอวบนะครับ อีกสักขีดครึ่งครับ ค่าแมลงก็ปกติครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันอีกทีนะครับ อีกประมาณสัก วันนี้วันที่ 5ก็ประมาณวันที่ 9ครับที่ 9 เดี๋ยวเราจะมาติดตามอีกทีนึง แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไป ให้เป็นแนวทางของพี่น้องเกษตรกรทำลำไยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ